สวัสดีจ้า เค เอฟ ซี ของข่อยทั้งหลาย A B C D เอาอันนี้ข่อยก็ มานอนวัดเรียบร้อย แล้วก็ ขออนุญาตหลวงปู่เรียบร้อย ก็คือเก่าจ้าฝากช่องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยซับตะไคร้ซับมุนๆเด้อ อันนี้ก็เออ อันอย่าด่ามาคิ้วข่อยเด้อคิ้วข่อยนี่มันเป็นคิ้ว มันเป็นคิ้วที่ว่าเราไปเขียนอยู่ร้านแหมเนี่ยคิ้วข่อยบ่ข่อยคิ้วเข้มอันนี้ข่อยบ่ได้เขียนเด้ข่อยรู้จักความกาลเทศะอยู่ คือเราไปเขียนคิ้วถาวรเราไปสักคิ้วอะนะนั่นแหละ มันสิเป็นจั่งซี้แต่ว่ายามที่ข่อยอัดคลิปข่อยก็จะเติมสีน้ำตาลจักหน่อยมันก็สิพอดีปั๊บอืม เด้อแล้วก็ที่ข่อยเฮ็ดคลิปนี่ข่อยขออนุญาตหลวงปู่เรียบร้อยแล้ว มันบ่มีอิหยังเสียหาย มันบ่ได้ผิดศีลก็คือลงได้ นั่นแหละ เอามาฟังเรื่องกัน เรื่องนี้ก็คือว่า เพิ่นน่ะ สิเสียแฟนเพราะว่านี่ล่ะ เลือกเอาสิเอางาน หรือสิเอาผู้บ่าว หรือสิเอาผัว กะน้องเพิ่นน่ะ รู้จักฝรั่งตอนเพิ่นอายุยี่สิบสอง ฝรั่งคนนี้เดะตอนแรกเพิ่นคุยหลายคนเดะ ก็คุยผู้นั้นผู้นี้ล่ะก็มาก็ตัด ผู้นี้เพิ่นก็ตอนที่คุยน่ะก็คือผู้นี้ เพิ่นมีเมียอยู่ แต่ว่าเพิ่นแบบว่าระหองระแหงกัน แต่ว่าน้องว่าผู้นี้เพิ่นเป็นคนแบบว่า ตลกยามคุยแล้วก็ผ่อนคลายก็คุยมาเรื่อยเพราะว่า ก็คือบ่ได้คิดอิหยังหลายแม้เจ้าของมีตัวเลือกหนึ่งสองสามสี่ห้าจั่งซี้นะมีตัวเลือกหลายคน ก็บ่ได้สนใจ แต่ในที่สุดทุกคนก็หายไป หายไปหายไป จนว่าผู้บ่าว อ่า ผู้บ่าวคนนี้เป็นผู้บ่าวเยอรมันเพิ่นเลยบอกว่า ฉันเนี่ย เอ้ย เพิ่นเป็นคนเยอรมันแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เยอรมันเดะเพิ่นมาอยู่ฝรั่งเศสเดะ มันมาเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่พี้ เพิ่นเลยบอกว่า ตอนเนี้ย ฉันกำลังแบบว่า หย่ากับเมีย ตอนแรกระหองระแหงซื่อๆเดะทันได้หย่า ก็รอว่านี่ก่อนแหม ว่าแบ่งกันอิหยังแล้วแล้วจั่งซี้ก็หย่าให้มันเรียบร้อย น้องก็ฟังซื่อๆเพราะว่าเจ้าของน่ะบ่ได้มักเขาถามว่าเขาหน้าตาดีบ่เขาหน้าตาดีเดะแต่ว่าติดด้วยที่ว่า เขามีลูกมีเมีย เจ้าของก็เลยบ่แล้วก็คนอื่นที่มาคุยอะคือเขาโสดแหมมีคนเนี่ยมีลูกมีเมียแต่ว่าหน้าตาหน้าตาดี ก็เจ้าของก็เฮ็ดงาน เฮ็ดเป็นเป็นธุรการแหม อยู่บริษัทแห่งหนึ่งธรรมดา บัดนี้ พอผู้ชายผู้ชายคนนี้พอเขาบอกว่าเขาหย่าแม่นบ่ เขาเลยแบบเริ่มมาจริงจังกับเจ้าของเลยบัดนี้ เขาเลยเริ่มบินมาหาอยู่ไทย ที่เขาว่าแยกกันอยู่เขาสิหย่า เขาเฮ็ดเรื่องอยู่เขายื่นเรื่องของเขานั่นแหละแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่รู้เขาก็ยื่นเรื่องแล้วล่ะยายเขาก็ให้หนูเบิ่งอยู่ว่าซั้น เจ้าของนี่ ก็เลยไปสอบเฮ็ดงานพอเฮ็ดงานได้ ได้งานดีพร้อมแหมหมู่เจ้าได้งานการไฟฟ้าแหมอือ ก็เลยออกจากการไฟฟ้าเดะเอ้ยก็ออกจากอั่นงานบริษัทน่ะมาเฮ็ดงานการไฟฟ้า บาดนี้ ผู้บ่าวก็บินมาหาก็มาเบิ่งกันมาเห็นนี่ตัวจริงนี่ก็ว่าหล่อแล้วเขาเขาก็ถูกตาน้องเลยเขาเลยขอคบพอคบเลยเขาก็ดูแลเลยว่าน้องว่าก็จะว่าฉันเนี่ยตอนนี้อะฉันก็ดีฉันก็ให้เธอได้เป็นเติมว่าอ่าน้องอะซื้อรถเฮ็ดงานแต่กี้น้องขี่มอไซค์พอเฮ็ดงานการไฟฟ้าน่ะน้องก็เลยซื้อรถยนต์ฝรั่งก็เลยอาสาส่งรถให้เลยส่งให้เลยคุณส่งเท่าใดเขาก็โอนฝรั่งก็สิโอนค่างวดรถให้ก็สบายแล้วเจ้าของบ่ได้จ่ายค่างวดรถบัดนี้เนาะนั่นแหละก็หลังจากนั้นก็ฝรั่งก็เที่ยวอ่ายามมันหยุดเขาเขาก็บินมาหาปีละสองเทื่อคบต่อจากนั้นอีกสามปีจนมาเจ้าของเนี่ยอายุสามสิบสองจากยี่สิบเจ็ดน่ะมาสามสิบสองบาดนี้เขาย้ายหยังเรียบร้อยเบิดแล้วเด้เขาเลยบอกเจ้าของว่าเธอจะมาอยู่นำฉันบ่เจ้าของนี่ก็อยากไปอยู่เมืองนอกเพราะว่าคิดว่าอีหยังมันจะดีขึ้นกว่าเก่าไหมการเงินการทองชีวิตมันอาจจะดีขึ้นกว่าเก่าเจ้าของก็แบบโอเคกับผู้บ่าวเด้ผู้บ่าวนี่ก็เฮ็ดเรื่องเนาะเฮ็ดเรื่องนั่นนี่ไปขอเดินเรื่องให้ทุกอย่างหมดผู้สาวก็ไปเฮ็ดเรื่องมาแต่งงานเลยเด้สิเฮ็ดไปแต่งงานพุ่นผู้สาวก็เลยตอนแรกก็คือดีใจเฮ็ดเดินเอกสารผู้ชายก็จ่าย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 แล้วเจ้าของน่ะเคยไปเทื่อนึงไปแค่สองอาทิตย์ไปเห็นบ้านเขาเห็นหยังก็โอเคหมดบัดนี้โตน้องพอเรื่องมาบัดเขาก็กำหนดว่าให้แต่งงานนั่นนี่เนาะมาเสียดายงานบัดนี้เพราะว่าเจ้าของน่ะไปบอกหมู่ที่ทำงานว่าเจ้าของอยากแต่งงานกับฝรั่งเจ้าของก็สิไปอยู่พุ่นไปอยู่เมืองนอกกับฝรั่งอืมบัดนี้ผู้นั้นผู้นี้ก็บอกว่าคือรู้จักกันหน่อยซั่นประมาณว่ายามเขามาที่เขามาวีเยี่ยมอ่ะเอ้ยเขามาเยี่ยมเฮาน่ะเขาจะมามาอยู่บ่เกินยี่สิบมื้อแล้วเขาก็ไปปีละสองเทื่อแล้วหมู่อ่ะคนข้างเคียงอ่ะเขาก็จะมากรอกหูว่ารู้จักกันหน่อยเกินไปแล้วเจ้าของก็เคยไปแบบวีเยี่ยมเทื่อเดียวแต่ว่าพอเฮ็ดเรื่องแต่งงานน่ะเขาผ่านเนาะมันก็แล้วแต่เคสเนาะสิไปอยู่นำเขานี่หาบ่ถูกกันบ่เสียดายงานบ่งานอยู่นี่อ่ะการไฟฟ้ามันบ่แม่นว่ามันจะสอบได้ง่ายๆแหมหลายคนอยากเข้าเพราะว่าสวัสดิการนั่นนี่ดีเจ้าของก็ลังเลได้บาดนี้ก็ลังเลพัดก็มื้อบินน่ะคือมันกำหนดแล้วเด้เอกสารทุกอย่างเนาะมันจะมีอายุเนาะหกเดือนของมันเนาะว่าถ้าไปฮอดเราต้องไปดำเนินการเรื่องแต่งงานนั่นนี่มันจะมีเรทของมันอยู่ผู้ชายก็ว่าตอนที่มันมีช่วงอายุหนึ่งถึงหกเดือนกับพัดผู้ชายว่าเดี๋ยวฉันเคลียร์งานฉันเคลียร์นั่นนี่อยู่แฮ่งใกล้มื้อไปเจ้าของก็เสียดายเลี้ยวเบิ่งรถเจ้าของรถก็เพิ่งออกเนาะก็เสียดายโอ้เพิ่งออกถ้าเจ้าของไปอยู่พุ่นเออเอาให้พ่อขี่น้องชายก็อยู่มันสิขี่รถเจ้าของมันสิเละบ่วะ รถนี่สิมุ่นบ่ พอขี่ไปสิจั่งใดห่วงไปเบิดเดะบัดนี้ ห่วงทุกอย่างมีห่วงหลาย ก็เลยจนแบบว่า อีกว่าบ่จักมื้อมันต้องไปแล้วว่าซั้นมันก็สิเฮ็ดเรื่องเฮ็ดหยังบ่ทันแหม ฝรั่งก็บอกว่าให้ไปลาออก ฟ้าวไปลาออกฟ้าวไปเฮ็ดของเธอเธอต้องเฮ็ดแล้วเพราะว่าเธอจะมาลังเลบ่ได้เพราะว่าฉันก็คือแบบผู้ชายเขาหงายการ์ดเบิดแล้วแหม เขาดูแลอิหยังเขาได้เบิดเขาบอกว่าถ้าไปเนี่ยเขาก็จะดูแลเขาก็จะให้เดือนละเขาก็กำหนดแล้วว่าเขาจะให้เดือนละเท่านั้นเท่านี้ที่เขาสิรับผิดชอบชีวิตเจ้าของเจ้าของก็โอเคทุกอย่างแล้วแหม จนว่าเขาก็ย้ายไปแบบ ซื้ออพาร์ตเมนต์ใหม่ ซื้อก็แปลว่าเขาก็ผ่อนละไปอยู่หลังนี้ย้ายมาเพราะว่าเพื่อผู้สาวแหมเลือกของเลือกเฟอร์นิเจอร์เลือกหยังเขาจนนั้นเบิดแล้วแหม เอาจนอันนี้เบิดแล้วบาดนี้เจ้าของลังเลเจ้าของ ถิ่มงานบ่ได้แหมไปออกมาแหมเอกสารเบิดอายุซื่อๆแหมไปแต่งงานบ่ได้ บัดนี้ ผู้เจ้าของเพิ่นก็ผิดกันซะแล้วเนาะผู้ชายเขาก็สูนเขาก็ว่าเป็นหยังจะมาเฮ็ดให้เขาแบบเสียเวลาเดินเรื่องนั้นนี่ถ้าบ่มาคือบ่บอกแต่ทีแรกว่าบ่มามาเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดหยัง เป็นหยังเธอจั่งแบบ เล่นเกมกับคนคนหนึ่งเธอทำเพื่ออะไรจั่งซี้แหม ผู้ชายก็สูนแรงเจ้าของนี่ก็ง้อเขาเดะง้อเขาว่าก็ซั้นให้เขามาอยู่ไทยได้บ่เขาเลยว่ามันเป็นไปบ่ได้ที่เขาจะมาอยู่ไทยอุ๊ยข้อยน่าเครียดไปบ่ <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นไปบ่ได้ที่ฉันจะมาอยู่ไทย ฉันจะเฮ็ดงานอิหยังฉันจะเริ่มต้นงานในหน้าที่การงานฉันแล้วก็ผู้หญิงก็เลยย้อนว่าแล้วหน้าที่การงานฉันล่ะ เอ้า ย้อนจั่งซี้จั่งก็ย้อนเขาเป็นนะก็เจ้าของน่ะตอนแรกอะเขาก็ถามแล้วเจ้าของก็โอเคแหม ให้เขาเดินเรื่องเดินหยังเบิดแล้วแหมเจ้าของก็โอเคว่าเจ้าของอยากมาอยากมาอยู่เมืองนอกอยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เออ อยากได้หลายกว่านี้บัดนี้น้องก็แย้งไปว่าก็นั่นก่อนที่มาเจ้าของจะสอบเข้าการไฟฟ้าได้ หมู่เจ้าคิดเบิ่งเว้าจั่งซี้ก็เว้าเป็นว่า อันนั้นมันก่อนที่ฉันจะสอบเข้างานนี้ได้ ผู้ชายก็แบบ โมโหเลยตอนนี้ก็คือแบบว่า ผู้ชายนี่แบบว่า บล็อกทุกช่องทาง ผู้ชายบ่เอาเจ้าของก็เลยมาคร่ำครวญก็คิดก็เสียใจอยู่นี่เฮ็ดจั่งใดดีว่าซั้น แต่ว่าคันเว้าถึงนี่ยามเขามาเขาก็ให้เขาก็ให้ดีอยู่เดะเพิ่นว่าเขาก็ให้ จากว่าแต่กี้เขาให้แต่ค่างวดรถเดี๋ยวนี้เขาก็ <coughs> ให้ให้เป็นยามเขามาเขาก็ให้เป็นก้อนวันเกิดวันหยังเขาก็เริ่มให้แบบ support หลายกว่าเก่าแหมเขาว่าเขาทุ่มทุกอย่างเขาหงายหมดแต่ว่า คนของเราคือเป็นจั่งซี้ อันนี้ข้อยเว้าเองเดะว่าคนของเราคือเป็นจั่งซี้เป็นตาหลือโตนฝรั่งเนาะนี่ล่ะ ผู้ใดที่เขารักจริงๆเนี่ยเขามักจะเสียโอกาสจั่งซี้ล่ะ ไปพ้อแต่ว่าซุมที่ว่า ฮอดยามแล้วลังเล ยึกนั่นยึกนี่บัดตอนอยากไปอยากไปแรงแรงจนเขาเดินเรื่องเดินเอกสารทุกอย่างค่าตั๋วค่าหยังเขาเฮ็ดเบิด บัดนี้ฮอดยามเจ้าของบ่ไปเจ้าของลังเล เนาะ ตอนนี้เขาก็บล็อกอะ เจ้าของก็มาคิดเสียดายอยู่บัดนี้แต่กี้น่ะมีแต่คนยุว่าบ่ต้องไปเสียดายงานบัดนี้พอเจ้าของบ่ได้ไปแล้วบัดนี้ ทุกอย่างมันหมดอายุมันแล้ว กองเชียร์แตกออกเป็นสองฝั่งซุมฝั่งหนึ่งก็ว่าแทนที่จะไปแต่กี้บ่ว่าจั่งซั้นเดะแต่กี้นี่ยุว่าบ่ต้องไปเสียดายงานบัดนี้เริ่มว่าแตกเป็นว่าอุ้ยน่าสิลองไปเบิ่งก่อนมีโอกาสแล้วหลายคนจั่งซั้นเจ้าของก็เลยเริ่มคิดเสียดายแหมก็เลยเอามาเว้าให้ข้อยฟังเอ้าหมู่เจ้าว่าจั่งใดหมู่เจ้าเม้นมาโลดรถทัวร์จอดรับข้อยบอกแล้วว่าถ้าโพสต์อันนี้รถทัวร์จอดรับโตเด้เพราะว่าหลายคนเขาอยากได้ผัวฝรั่งแต่ว่าเขาบ่ได้เขาบ่มีโอกาสแล้วซึ่งหลายคนอยากแต่งงานแหมฝรั่งบ่เฮ็ดให้แต่ว่าน้องคนเนี้ยฝรั่งเพิ่นเฮ็ดให้เดินเรื่องให้ทุกอย่างเลย แล้วก็มีเบิ่งทางมันน่าจะไปได้ดีอะแต่ว่าน้องกลับมาเฮ็ดจั่งซี้เอ้าก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ข้อยแหน่เด้อจ้า เอามื้อแลงสวดมนต์วันพระข้อยไลฟ์สดคือเก่าจ้าผู้ใดอยากไปฟังก็เข้าไปฟังทุ่มหนึ่งจ้าเอามื้อแลงเจอกันจ้า ผู้ใดเข้าไปเบิ่งก็พิมพ์อนุโมทนาสาธุเด้อจ้าขอบคุณจ้า